9
นะครับ
8
8หรือ9อะ
เร็วดิเคนเอาเลยเคนเคนเซตเลยเคน
part สุดท้ายแล้ว part สุดท้ายแล้ว
เคนเดี๋ยว DEOP ก่อน DDOP ชินนท์ก่อนเดี๋ยวชินนท์เขารู้เดี๋ยวชินนท์เขารู้เร็วๆเอาเลยเอาเลยเคน เคนเร็ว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 
อะไรอะ
โอเคนะครับ
เซต
part 9
นอนมา
อย่าเพิ่งบอก นั่นแหละ นั่นแหละ
โหโคตรไวเลย
นั่นแหละ
เฮ้ยไวเหรอไวปะ
เฮ้ยไว
ไวเลย
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันหยุดไม่ใช่เหรอวะสีฟ้า
เฮ้ยสีฟ้าหยุด
เคน ตื้อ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  ตื้อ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  อย่าเพิ่งบอกเคนอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกเคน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  มาเร็วเร็วหน่อย
ไม่ใช่กติกา
part นี้ไม่ต้องเน้นกติกาแล้ว
สปาเกตตี้จะหมดแล้ว
โกงมันไล่เลย
มันดึกแล้วไง
อ๋อเออใช่ใช่
มันต้องเน้นมันต้องไม่ต้องเน้นกติกาแล้วคนเน้นความเร็วแล้ว
มันต้องเน้นความเร็ว
เออ
ไม่เป็นไรนี่ก็เร็วนรกแล้วนะ
เหมือน คณะกรรมการตัดสินนี่โคตรคาเลยวันนี้
คณะกรรมการอย่างนี้แหละสดใส
สดใสล่าเริงมาก
อุ้ย
เร็วเร็วอยากเห็น moment แบบ festival แล้ว ดัน border เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วแบบเฮ้ยดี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 แบบประกาศ ตอนแบบ border จะใกล้ถึงตัวชินนท์เว้ยเออ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย อ่ะ มีประตูทำอะไร รีวิวมัดประตู
เฮ้ย border มึงรู้กว่านี้ด้วยสิ
World border เร็ว
ใกล้เลย
คน
ๆไปเลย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 
ถึงแล้ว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 
border
ประกาศนะครับ ตอนนี้ world border กำลังลดอย่างรวดเร็วนะครับกรุณาใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ตายเลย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 
เพื่อความแฟร์เดี๋ยวเพื่อความแฟร์เพื่อความแฟร์ เพื่อความแฟร์เพื่อความแฟร์ ดึงดึงดึงเดี๋ยวเพื่อความแฟร์มันจะประกาศดึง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  border จะลดเหลือ 75 บล็อกภายใน 600 วินาที มึงเพิ่งมาประกาศ
ขอประกาศนะครับ อันนี้ตอนช่วงตอนนี้นะครับ จะเป็นความสนุกของคณะกรรมการแล้วนะครับ
กูว่าแม่งจะโดนเด็กด่าไปว่าอย่างนี้
ไปเลยไปเลย border ไปเลย
โอ้ยเงียบดิ
โคเตลอ่ะ
ทุกคนผมต้องการอย่างเงี้ย border จะลดเหลือประมาณ 50-50 ภายใน1วินาทีอ่ะ
Fast and Furious
ไม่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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอประกาศแบบนี้ต้องประกาศแบบนี้ ขนาดนี้กฎกติกาขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแล้วนะครับ
ตอนนี้ world border กำลังจะบีบเข้ามา
MagNum ประกาศเลยวะ
ประกาศแบบ world border จะบีบตามคณะกรรมการตัดสินใจแล้วไง
เดี๋ยวเอาแบบเนี้ยบๆเอาแบบเนี้ยบๆดึงดึงดึง world border
จะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ
ตัดสินแล้วนะครับตอนนี้เพราะหมดแล้ว
เฮ้ย
ขอให้ท่านโปรดระวังให้ดี
ตายแน่จิโร่ตายแน่ตายแน่ ตายแน่แน่จิโร่ นั่นแหละตายเลย ชิโร่ต้องตายชิโร่ต้องตาย ตาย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  หน้าด่ากันโดยการอย่างนี้ตายเลยตายเลยตายเลย โอ้ย
โอ้ยทัน
โอ้
โอ้พระเจ้า
ใครก็ได้พากูไปหาหมอทีกามค้างไอ้สัส
เฮ้ยเขาสู้กันอยู่เขาสู้กันอยู่นะ เฮ้ยเขาสู้กันแล้วเขาสู้กันแล้ว สีเขียวกับสีม่วงสีเขียวกับสีอะไรวะ
สีเขียวสีม่วง
คำสั่งของคณะกรรมการถือว่าเป็นสูงสุดนะครับ
<laughs>
คนเลว แย่
เฮ้ยบอลโดนยิงอะเฮีย
วักโดนยิงอ่ะ
นี่เป็นซีซั่นที่จังไรที่สุดเท่าที่กูเคย
นิวคุงอ่ะนิวคุงอยู่ข้างนอกอ่ะไม่ยอมจะโดน border แล้วนะ
ซีซั่นที่เหนื่อยที่สุดเลยกูเหนื่อยกับการลุ้นมากเลย
ปวดท้องเลยเหนื่อยกับสติของ
แล้วใครมาวางประตูเล่นเนี่ย
กูไม่เคยลุ้นเท่าซีซั่นนี้มาก่อนเลยบอกว่า
ขอประกาศแป๊บนึงขอประกาศแป๊บนึงขอประกาศอันนี้นิดนึงขอประกาศขอประกาศนี้นิดนึง ขอประกาศนี้นิดนึงขอประกาศนี้นิดนึง การตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันที่สิ้นสุดนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพ้เป็นพระชนะเจ้า
What the fuck
ชนะเป็นเจ้าวาด เดี๋ยวขอประกาศ
โอเคแล้วครับตอนนี้มัน
ไม่เป็นไรครับ แพ้เป็นพระ
ไม่
ชนะเป็น
ขอสักตึก
ครับผม
ไม่เป็นไรครับแพ้เป็นแพ้ครับ
แพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าวาดนะครับ
คุณพี่
เฮ้ยฟ้ามาแล้วเว้ย
แพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าวัด
คุณซี
ครับ
ผมได้ไหม โอ้พันนี้เลว
โอ้พันนี้เลย
พี่ก็เจอนิวคุงแล้วครับ
ไม่เป็นไรเว้ย อย่างน้อยเราก็เป็นพระวะ แต่แม่งคนชนะแม่งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย
กูขำ ตรงที่ว่านี่เว้ยมันขำข้อเดียวเว้ยคำตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุดเว้ย
เฮ้ยชิโร่เมื่อไหร่นิวคุงฆ่าชิโร่ได้เว้ย
ณ บัดนี้ World Border จะถูกควบคุมโดยคณะกรรมการตามความพอใจคณะกรรมการเอง ไม่มีใครสามารถมาหยุดยั้งได้
ไม่ต้องบอกแบบนี้ต้องบอกแบบนี้คือ คำสั่งของคณะกรรมการเป็นอันสูงสุด
อยากประกาศทำไมอยากประกาศบ้างขอประกาศได้ปะ
ประกาศว่าอะไรประกาศว่าอะไร
มีสิทธิ์สูงสุดในการออกคำสั่งโปรดระวัง
กู02
นิวคุงไปแล้ว
ขณะนี้ World Border มีกำลังเคลื่อนตัวเร็วสูงสุดโปรดระวังให้ดี มันเร็วสุดได้แค่นี้แหละไม่งั้นก็หาว่ากรรมการโกง
แอดมินเหลี่ยมนาคา
ระหว่างนี้โปรดระวังไม่ให้ World Border บีบคุณ ไม่งั้นคุณอาจจะกลายเป็นโกโก้คันช์
คำสั่งของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุดนะครับวันนี้นะครับ
ไม่มีใครสามารถมา
คำสั่งของคณะกรรมการคณะกรรมการขอสั่งให้ทีมแดงชนะ
คำตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุดนะครับ วันนี้
ขอให้ spectator ชนะ
มัน
spectator ชนะ
ชนะ
เขาเป็นกรรมการ
ขอประกาศแป๊บนึง ขอประกาศคำนี้นิดนึง จะลดอีกไหมจะลดอีกไหมว่าจะอีกแค่2 นาทีจะลดอีกปะ
ลดอีกเดี๋ยวเหลือ20 คูณ 20
เฮ้ย
คำตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุดนะครับไม่มีการเถียงขึ้นมาได้นะครับ
10 คูณ 20ไม่ระวังมึงตายแน่
Stop border
เออใช่ใช่หยุดได้นะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันไม่มีพื้นที่ต่อสู้กันอ่ะ
ก็นี่ไงต่อสู้แค่นี้พอแล้ว
เฮ้ยแค่นี้
เดี๋ยวขอจบเกมขอจบเกมแล้วเดี๋ยวผมขอประกาศพูดหน่อยนะ
โอ้
โปรด
มันเล็กมากเลยนะ
มันจะเล็กเกินไป
เอ้ยไม่ใช่
มันเล็กมาก
มันเล็กเล็กเล็กแบบปกตินะ
ให้เรียบร้อย
ได้ไหม
กำลังเรากำลังจะออก
โอเค for sure
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย border ไปเครื่องบินเลย
หยุด border ก่อนหยุด border ก่อน
ว่าน้องกับพี่สติมันเริ่มไปเหมือนกันเลย
เริ่มนี่มากเลย
มันไวมาก
มันไวเกินอ่ะ
เดินลงลาวาไปแล้ว
ตึงตึง World Border ได้หยุดที่95บล็อก World Border ที่อยู่ได้หยุดที่95บล็อก
นิรภัยของท่านให้เรียบร้อยระหว่างนี้กำลังจะออก
อะไรหรอ
พอประกาศเสร็จอะบอกคำตอบต่อไปนี้เว้ยแอดมินนี่มันอำนาจขาด
อะไรนะอะไรนะ
แอดมินนี่มันอำนาจขาด
อำนาจ
อำนาจขาด
ไม่คำตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุด
กรรมการนี่มันอำนาจขาดนะมานี่
คำตัดสินของคณะกรรมการ
ระหว่างนี้เราจะทำการออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ
อีก5 นาทีจะลดเหลือ50เอาป่ะ
อะไรก็ไม่รู้
และ
จำไม่ได้
ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดตั้งแต่
แก้ว
น้ำมันหรือเปล่าลูก
ตั้งแต่โทรเลขยังเพจโฟน
งงแป๊บ
กูจะปิดยังไง
แต่แก่มากเลยครับพี่โทรเลข
part นี้แบบ season นี้เป็นสิ่งที่คณะกรรมการหาที่สุดแล้วนะ
กรรมการปัญญาอ่อนและไร้สาระที่สุด
เราจะเอนเดอร์
เดี๋ยวกรุณาปิดเครื่องมือสื่อสารนกพิราบยัน iPad อ้าว Sword of Hero โดนแล้วครับ Sword of Hero โดนตรงนี้ตอนนี้ครับตอนนี้โดนจากทีมเขียวเข้ม
ถือเป็นการ fight ที่สูงที่สุดเลยเนี่ย
ทีมเขียวอ่อนนะครับ
โดนไปแล้วฮะคชานั่นเองโดนไป
กัญชานั่นเองนะฮะ
กัญชานะคะ
เกือบไปนะฮะ
เกือบไปสำหรับกัญชานะครับผม
กัญชา สรุปเขาชื่อกัญชาใช่ไหม
ชื่อกัญชา
กัญชา
นะครับ
เฮ้ยระวังแมงมุมครับเขียวเขียวเข้มระวังแมงมุมครับแมงมุมโอ้โห
เดี๋ยวแค่นี่ข้างหลังนี่มีแต่บล็อกเต็มเลย
เอาแล้วครับผมตอนนี้สีนี้ออกมาบวกแล้วนะฮะสีอะไรวะเนี่ย
ไหนวะ
สีม่วงครับ
สีม่วงสีม่วง
อ้าวสีม่วง
ระหว่างนี้โบดระวังสีม่วง
อยากเจ็บเจ็บพอใจยัง
สีม่วง
จากคำพูดของมาร์ตินวอลเกอร์ที่ว่าอยาก
กลับขึ้นมา
รู้สึกว่าคนอยากเจ็บไม่ได้เจ็บแต่คนที่ไม่อยากเจ็บดัน
ตอนนี้มี Zombie ถือดาบเหล็กมาหา
เจ็บยังสับ
พอลูกพอคิมมี่ก่อนที่พี่จะเตะหนูออกนะลูก
เจ็บยังซัด
แอดมิน
ดูสึกเขียวมาเขียวดีกว่า
ก่อนนะไม่ใช่
เออดูเขียวดีกว่า
เฮ้ยพี่ชิโร่เขาโดนอะไรตายอ่ะ
โดน
โดนนิว
โดนไอ้นิวหลอย
อ๋อครับไม่เห็น แล้ว
ผมบอกแล้วไอ้ติ้นเนี่ยมัน
นิวกุ้งโดนฟิลลี่คุงลอยครับ
อ๋อเป็นทอดๆนะฮะทอด
ทอด
อร่อย
สุกเลยนะฮะกรอบอร่อย
กรอบอร่อยผมไม่ค่อยชอบ
เหมือนไม่
เอานึ่งแทนได้ไหม
น้ำจิ้ม
โอ้โหข้างบนสไนลงมาครับโดนไปหนึ่งดอกครับ
กรอบนอกนุ่มในเหมือน MagNum ปะ
โอ้ยโดนเข้าไปเจอ Ender เข้าไปคาชา
Ender คุงเต็มไปหมดเลยนะครับ
มีแต่ Ender คุง
คำตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุดครับ
โอ้แมงมุมสิงแล้วแบบว่า
เฮ้ยลองสิง Enderman มันเป็นไอเนี่ย inverse effect
คำตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุด
Enderman กัน
Enderman เป็น inverse effect
เวลาไม่ครบพี่จับเวลาอยู่
โอ้ยโดนเข้าไป Sword of Hero
ถือว่าเป็นอันสูงสุด
ได้ฮะ
ไอหนุ่มแม็กแกตายแล้วอะ
เย้ได้ Ender Pearl มา
Ender Pearl
ปาขึ้นข้างบน
คำตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นอันสูงสุด
ต้องให้คนที่แทงโหดไปอย่างทัชชาอย่างเงี้ย
อย่างพี่กัญชา
Enderman เล่นได้ไหมลูก
เออใช่อย่างกัญชาเนี่ยใช่ไหมหมู
เฮ้ยตอนนี้โอ้โหนี่ได้แล้วนะเนี่ยจริงๆ
ความจริงให้กัญชาเบี่ยงขึ้นไปก็น่าจะได้นะ
นี่มันดูสวยงามมากเลยดูดิสร้างป้อมกันแบบ
สวยงามหรูหรามีสไตล์
คำตัดสินของคณะกรรมการเป็นอันสูงสุด
ระหว่างนี้เราขอให้
แอดมินเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
แอดมินนี่อำนาจขาด
จะมาแพ้ผมปะเนี่ย
ทางเราไม่มีนโยบายปรับผู้เล่นแพ้นอกจากผู้เล่นจะกระเสือกไปตายเอง ทางเราไม่มีการปรับ เอาอะไรนะ ทางเราไม่มีนโยบายการปรับแพ้ยกเว้นจะโกงและเสือกไปตายหากันเอง
ตายหากันเอง
ขอประกาศสักคำหนึ่งได้ไหม
คำว่า
แอดมินเนียมนาคาดแบบภาษาใต้
ได้เดี๋ยวสั่ง
แอดมินเนียมนาคาด
เป็นภาษาใต้
พูดใต้เลยใต้เลยแหล่งใต้แหล่งใต้
พูดตายเหรอ
โอเคตอนนี้ครับกันใต้ล่าง
อุ้ยปะทะกันครับ face to face ครับตอนนี้
สวัสดีครับพี่ว่า
face to face
มาเลยฮะ
โอ้ยเจอกันแล้วครับเอาวางเราวาง
วางเอาหนูแม็ก
หนูแม็กเป็นไรครับ
หนูแม็กไม่ได้เล่นสกายบ็อกนะครับ
เอ้าครบนาทีแล้วเคนลด
เดิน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 
เฮ้ยทุกเอ้ยเคนขอ border เร็วๆด้วย
ขอ border เหลือ50ในเวลา5นาที
เดียวจบเลย
ได้ป่ะเคน ลดเลยเคนเหลือ50
สัตว์จะแข่งเลย
ขนาดนี้ world border ทำการลดแล้ว
border เหลือ40บล็อกภายในเวลา300วินาที
แล้วมันจะหนีออกมาจากพื้นดินทันไหมเนี่ย
5นาทีไงคือ5นาที
นานมากอ่ะ
ทันหรอก
หรือภายใน5นาที
หน่อย
border บีบแล้วนะใครอยู่ข้างนอก
ปี๊บ
FC ฟิว
ปี๊บปี๊บ
ปี๊บปิ้ว
FC พี่ฟิวฮะ
บีบเข้ามาใกล้กันหน่อยรักการจูบการทุย
รักกันไว้เถิดนะครับคำสั่งของคุณเคนนะครับ
รักกัน
Creeper นี่หน้าตาเป็นยังไง โอ้โห creeper มึงมองได้ไงวะกูจะอ้วก
Creeper แม่งเขียวเขียวอือเลย
อะ creeper เป็นไงอะ
ลองแมงมุมดิเดี๋ยวลองนี่ดิแมงมุมอ่ะโคตรเหล็ก
เดี๋ยวคุณไปเจอ border เดี๋ยวจะหาย
มันก็คือ super secret นะฮะ
super secret
เฮ้ยเหมือนจะเฮ้ยเหมือนจะชนว่ะ
เคยลองเล่นใช้ super secret นะฮะ
super secret
ที่เล่นปวดหัวสุดคือกลับหัว
อ๋อ
เอาจริงนะ
อ๋ออยากเล่นไหมฮะเดี๋ยวผมหาให้เจอ
เคยเห็นฝรั่งมันดวลธนูอ่ะมันให้ปรับ
อะไรไม่ได้เลยเว้ยมันจอดำ
นวลๆวะ
โอ้โหออฟฟิศไฟ1.4ครับ
ให้คุงนะครับผมโดนแมงมุมไป1ฮิตนะฮะ
ปรับจอกับด้านแล้วดวลธนูกันอ่ะฝรั่งเห็นมันเคยทำอ่ะก็ชะแลนอยู่นะ
เฮ้ยคือแหลกนะแต่สวยอ่ะ
ลองไหม
เดี๋ยวรอกูเข้าไปก่อนเดี๋ยวกูอยากเห็น
อุ้ยสปิกกี้เจ็บเจ็บโดนมาตินวอลเกอร์เอ้ยไม่ใช่โดนอะไรพี่คุงเดอะโทสอย
Creeper ฮะ creeper โอ้โห
สอยไก่เผ็ด
อุ้ยเจ็บ
สปิกกี้ regen ครับ
regen เรียบร้อย
เอาจริงๆนะไอ้มิกมันปากดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมสีมันดูสดๆหรือเปล่า
คือพี่โซควรจะสั่งสอนพี่มิกนั่นเนี่ย
มันมีฟิลเตอร์ทำให้สีสด Ender คุงเต็มไปหมดเลย
เราเข้าใจ
โอเคครับผมได้นะฮะ
คุงงอก
เราเข้าใจเด็กคอนเก่า
เต็มเลยอ่ะ
เข้าใจ
เล่นยาก
border มึงเร็วๆดี
อะไร
เล่นยากมากเลย
มันจะตายเพราะมอนกันเนี่ย
ไม่เห็นก่อน
ตอนนี้ player เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9
คือผมว่าพวกนี้
เฮ้ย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 
monster มากกว่าตายเพราะคนนั้นเนี่ย
เฮ้ยนี่มันชุดเชนเอ้าพี่ฟิวตกหลุม
เดี๋ยว
ฮะพี่ฟิวตกหลุมรัก
ร้อยครับ
ตกหลุมรักพี่เชน
ตายเพราะม็อบ
ตายเพราะ
มันตายเพราะม็อบเนี่ยแหละ
ตายเพราะม็อบ
มอนแม่งเยอะ
ดูจาก
โอ้โห มึงรวม Enderman เลยเหรอ
รวม Enderman
เยอะ
นี่มัน Ender คุ้ง
เต็มไปหมดเลยนะ
เฮ้ย border เร็วกว่านี้
อุ้ยอยู่ดีๆ Enderman ก็มาตี
เอา
border เร็วกว่านี้ border
เอาแล้ว
border
คิว
เอาแล้ว
พี่คุงโดนเลย
ทั้ง Enderman ทั้ง border นะฮะตอน
ก็รู้ว่าระวังม็อบด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใครอยู่
border
bye bye
border
ว่า border หยุดแล้วใช่ไหมยัง
สู้ๆ border
เฮ้ยยังขยับอยู่
ฮัลโหล
แทนที่มึงจะเชียร์ทีมเขียวทีมม่วงทีมฟ้าแล้วมึงเชียร์ border
ม็อบ
ฮัลโหล
ให้มันคือ
ฮัลโหล
ดีกว่า
ฮัลโหลฟังนกก่อน
เคลียร์ม็อบได้ไหม
คือตอนเนี้ยสีเขียวอ่ะเหมือนจะตายแล้วล่ะ
คิวออนดิตี้
เคลียร์ไม่ได้
เนี่ยทีมแคนเคซี่อ่ะเรียบร้อยแง่แซ่
แคนเคซี่หรือเคนเคซี่ลูก
ทุกอย่างอ่ะ
ม็อบนี่เยอะมาก
ม็อบเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
ตายเพราะม็อบแน่เลย
เพื่อความ hardcore นะฮะ
มาแล้วครับ
ตุ้ม
ไม่ตาย
วอนะครับ
ไม่ตาย
ทีมเขียวอ่อนอยู่ใต้ดินนะครับขณะนี้
เรียบร้อยไหม creeper
creeper
ผมว่าตายเพราะม็อบนี่แหละไม่ต้องสู้กันแล้ว
แม่งหลังจาก Ender creep
โอ้โห
โคตรเลยต่อไปคงจะเป็น spider
แล้วก็เป็น Zombie ติดไฟนะครับแหมออทีมครับ
โอ้ยโอ้ยจู
เดี๋ยว skeleton มาจากไหน
อุ้ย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 ตีแล้วตีแล้ว
อุ้ย
ฟิวเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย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 ดีเจซีจีแคนนอนเหลือคนเดียวครับ
ไปด้วยนะนั่นน่ะ
ดีเจซีจีดีเจซีจี
เอาดีเจซีจี
รอด
รอดครับรอด
เขากำลังจะหนีเขากำลังจะหนีดีเคซีจีเอายังไงดี
ยังไงครับ
อ้าวปิดครับแล้วรู้สึกว่าเขาเก็บของ
เฮ้ยหลัง
โอเคจบคลิปแล้วแล้วเจอกันใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นุ้ยนุ้ย
โดนแล้วนะ